สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินบักขามเนาะครับ มาจวดนำกันครับพี่น้องพุ่นน่ะแจ่วอื้อแซ่บเป็นแต่แซ่บอยู่พี่น้อง มาพี่น้องมากินนำกัน บักขามอ่อนๆแก่ๆเด้อพอดีเด้อนี่แนวนี่ ครับนี่ เปิดฉากเลยเนาะครับ แจ่วเฮาก็เฮ็ดมา เฮ็ดเร็วๆครับต้องเฮ็ดแจ่วน้ำครับบักขาม โอ้ แซ่บขนาดครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง โอ้ยแซ่บหลายแซ่บคัก โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง โอ้ยแจ่วก็ได้ใจครับ จวดขนาดแจ่วก็ได้พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง หน่วยเป็นหน่วยที่สองแล้วเนาะครับ มาพี่น้อง โอ้ยเหี่ยซ้ำบ่เป็นหยังครับมันเหี่ยหน่อยๆนึง เหี่ยบ่หลายครับพี่น้อง แจ่วเหี่ยซื่อดอกบ่แม่นบักขาม เดี๋ยวหาฝามาเช็ดเนาะครับ ครับพี่น้องกินต่อพี่น้อง เดี๋ยวเฮียซื้อเนาะครับว่าหันนี่บ่เป็นหยังไรเนาะครับ จัดจัด หน่วยที่สามพี่น้อง ว้า กินเบิดนี่พี่น้อง กินเบิดนี่นี่ซัดน้ำลงแก้วเดียวเท่านั้นล่ะบู๊ย ตัวระบายคักเด้อตัวนั้น นะครับพี่น้อง บักขามอ่อนเฮา ต้นอยู่หน้าพี่น้องบ่ได้ไปถ่ายตอนขึ้น เพราะว่า มันขึ้นยาก เลยบ่มีเวลาได้ถ่ายพี่น้อง เพิ่งมดแดงผมก็เลยได้มาส่ำนี้เนาะครับ แซ่บขนาดพี่น้อง เผ็ดพี่น้อง แซ่บคักแซ่บหลาย ข้าวคั่วเน้นๆพี่น้อง ข้าวคั่ว บักพริกเกลือน้ำปลา ชูรสคนใส่กันเป็นแก้วน้ำครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ใส่ชูรส ลองเบิ่ง แต่ก็ยังแซ่บครับแต่ว่าคันใส่ชูรสนี่สิแซ่บกว่านี้ผมว่า ขออนุญาตกินก่อนพี่น้อง ครับพี่น้อง กำลังจากกินแล้วเนาะครับ ก็กินบ่เบิดครับพี่น้องก็ยังพอกระเทือนครับพี่น้องซ้ำนิดนึง ครับแก้วก็ยัง หน่อยก็เก่าจักหน่อยเพราะว่าแก้วผมมันเฮ็ดหลายเนาะครับ เมื่อแก้วหลายแก้วเหลือหลาย ครับพี่น้องก็เสียดายเอาพริกอยู่แต่ก็บ่เสียดายดอก ผมก็คิดว่าสิกินเบิดเอาละครับ บักขามส้ม แน่นอนครับ แซ่บๆ ยามจักหน่อยนี่ว่าต่อยไปดองนี่ พี่ น้อยพี่ อีกจักหน่อยนี่ อีกกะว่าเกี่ยวข้าว ช่วงเกี่ยวข้าวพอดีดองเลยครับพี่น้อง ไปปอกเปลือกดองครับ โอ้ แซ่บขนาดครับพี่น้อง ว่าหั่นนี่ครับ ผมก็กินแล้วแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากก็ไปขึ้นมากินเฮ็ดแจ่วคือผมว่าตอนผมกินนั่นแหละครับ ก็ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่างๆ นะครับเด้อ ขอบคุณครับ